สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ วันนี้ทางช่องเฮา ครับก็ได้เดินทางมาอยู่ที่จังหวัดหนองคายบึง นะครับไอแม่น้ำโขงนะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเฮาก็เดินทางมาทำธุระที่จังหวัดหนองคายนะครับ พี่น้อง แต่กับบ่พลาดที่สินำ แนวทาง ตัวเด็ดตัวดังมาฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ มื้อนี้เดินทางมาทำธุระอยู่จังหวัดหนองคายเด้อ FC นะครับนี่ก็เป็นวิวบรรยากาศสวยๆของแม่น้ำโขงยามมื้อเช้านะครับ แต่ว่าก็มีฝนตกปล่อยๆพี่น้อง แสงพระอาทิตย์ก็ยังบ่เห็นนะครับ เป็นฝนตกลิ้นไปปล่อยๆนะครับ พี่น้องนี่บรรยากาศ ครับที่แม่น้ำโขง ครับที่จังหวัดหนองคาย ครับยามมื้อเช้า ครับมื้อนี้ ทางช่องเฮาครับก็มีแนวทางตัวเลขมีที่มานะครับ มาฝาก FC ทุกท่านนะครับ ฟังปุ่นก็จะเป็นฟังสปปลาวนะครับ พี่น้อง ครับ ฟังสปปลาว บรรยากาศกะดีอยู่พี่น้องแต่กะฝนตก นะครับ การถ่ายทำกะบ่เต็มร้อยปานใด ครับว่าสิเอาภาพวิวสวยๆฝากพี่ฝากน้องครับ ครับ แม่น้ำโขงกำลังไหลเชี่ยวครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าเด้อพี่น้อง ครับแนวทางตัวเลขมีที่มานะครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ที่จะถึงนี้ว่าแนวทางตัวเลขของเพิ่น ครับสิไปในทิศทางใดสิเดินทางไปทิศทางใดนะครับ ชมบรรยากาศสวยๆที่แม่น้ำโขงจากก่อนพี่น้องจักครู่นะครับ FC ก็ต้องเข้าใจแอดนะครับ ต้องทำ คลิปให้ได้ 8 นาทีขึ้นไปเนาะครับเนาะเบิ่งภาพบรรยากาศสวยๆริมแม่น้ำโขงตอนเช้านะครับ ฝนตกครับพี่น้องฟ้าบ่เปิดนะครับ ตามที่จริง วิวทิวทัศน์ก็อาจจะสวยงามกว่านี้นะครับฟ้าบ่เปิดนะครับ ฝนยังตกอยู่ครับเดี๋ยวนี้ลิ้นไปปล่อยอยู่เนาะครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศ แม่น้ำโขงตอนเช้า สำหรับแนวทางตัวเลขมีที่มานะครับก็ถือว่าน่าติดตามพี่น้องใกล้เคียงนะครับ แม่นว่าสิบ่เข้าตัวตรง กงวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าตัวกลับ ก็น่าติดตามอยู่เนาะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ทางช่องเฮา สิพา FC มาตามแนวทางตัวเลขมีที่มานะครับ ครับฝนตกครับพี่น้องฝนตกปล่อยๆครับบรรยากาศกะ บ่สวยปานใดพี่น้อง เอาครับสำหรับแนวทางตัวเลขมิติมามือนี้นะครับ สายวิ่ง เพิ่นก็สิวิ่งไปที่5กับ1นะครับ5กับ1พี่น้องสายวิ่งเฮา แต่ว่าเพิ่นกะประกบคู่มาให้เฮาเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ประกบคู่มาให้เฮาเรียบร้อยแล้ว ว่าแนวทางตัวเลขมีที่มานี่เพิ่นสิประกบคู่ให้เฮาคู่ใดแน่นะครับ เฮาก็มาติดตามไปนำกันนะครับ FC ทุกท่าน เห็นกันบ่น้อครับตัวเลขแนวทางครับ ครับนี่ครับแนวทางตัวเลข ครับแคปหน้าจอไว้นำครับ FC เฮาครับ เพิ่นวิ่งไปที่1กับ5นะครับเพิ่นประกบคู่ นะครับก็สิมี10 13 14 15 18 19 16นะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดเต็มก็ได้นะครับเพราะว่ายังบ่ถึงโค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นยังบ่ได้ตัดออกให้เนาะ FC เฮาก็รอโค้งสุดท้าย แล้วก็มี52 53 54 57 58 59 50นะครับรวมแล้วก็สิเป็นประมาณอยู่เลขอยู่ รวมกันทั้งหมดสิเป็นเลขอยู่14ชุดก็ถือว่าเป็นชุดเต็มนะครับ ครับถือว่าเป็นชุดเต็มอยู่ สำหรับ พี่น้องคนใดนะครับกะ สำหรับผู้งบหน่อยก็ล่อชุดตัดนะครับไก่โค้งสุดท้าย เดี๋ยวเจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นสิตัดให้เนาะครับ สำหรับสายวิ่งกะวิ่งไปที่1กับ5เด้อครับ เอาย้ำตัวเลขแนวทางอีกรอบหนึงเนาะครับเนาะ ครับชัดเจนบ่เนาะ FC ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเพราะว่าตอนนี้ถ่ายทำอยู่ ริมแม่น้ำโขงนะครับ ฟ้าก็บ่เปิดเนาะครับพี่น้องแต่เช้าจักหน่อย กับผมก็มานั่งอยู่กระท่อมริมน้ำมากินกาแฟแล้วก็ คิดฮอดคิดถึง FC นะครับก็เลยเอาตัวเลขแนวทางมาฝากนำ นะครับ วิ่ง1กับ5เด้อ FC กายมี10 13 14 15 18 19 16 52 53 54 57 58 59 50ถ้า FC คนใดว่า มันหลายชุดหลายหางกะรอชุดตัดครับรอชุดตัด นะครับใกล้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวเพิ่นติดตัดให้เจ้าของแนวทางเพิ่นนะครับ เอาครับแคปหน้าจอไว้นำครับ FC ครับแคปหน้าจอไว้นำด้วยครับเด้อแนวทางตัวเลขมีที่มานะครับ งวดประจำวันที่16กรกฎาคม65ที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลกับพ่อท่านนะครับเนาะถ้าผู้ใดมักชุดเต็มก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัวเลขแนวทางเพิ่นก็ถือว่าใกล้เคียงมาตลอดนะครับ ตัวเลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุด ถ้าผู้ใดมักถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้ถ้าผู้ใดขัดใจก็ผ่านนะครับ ทางช่องเฮาก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นกะ ให้มาเป็นเพียงแนวทางบ่ว่ากันนะครับตัวเลขทุกสิ่งอย่างกะมีเข้ามีหลุดได้นะครับเนาะ ครับเปิดไปมักผู้ใดชอบกะแคปหน้าจอไว้พิจารณา หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ครับ เอาตัวเลขแนวทางกะสิประมาณนี้นะครับรอชุดตัดนะครับเด้อ FC ครับผู้ใดรอชุดตัดก็รออีกนะครับใกล้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวเจ้าของแนวทางตัวเลขเพิ่นสิตัดให้ นะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ ครับตอนเช้านะครับริมแม่น้ำโขงนะครับ พี่น้องฟ้าก็ยังบ่เปิดนะครับฟ้าก็ยังบ่เปิดเลยนะครับ ตอนนี้ทางการถ่ายทำอยู่ริมแม่น้ำโขง ครับมาทำธุระครับ FC ครับมาทำธุระ ครับ เป็นบรรยากาศครับ
ไปเนี่ย
นะครับพุ่นกับฟังพุ่นกับเป็น ฟังเพื่อนบ้านเฮาสปป.ลาวครับ ก็จะมีเพิ่นดูดทรายท่าทรายนะครับฟังพุ่น ครับ
เกิดไป
เอาแคปหน้าจอไว้แนมเด้อครับ FC ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขไปแล้ว ครับแคปหน้าจอไว้นำ ครับผมสิโซ่อีกรอบหนึ่งเนาะครับตัวเลขแนวทางเฮานะครับ ครับแคปหน้าจอไว้นำเด้อ FC ครับ นี่ครับตัวเลขแนวทาง10 13 14 15 18 19 16 52 53 54 57 58 59 50ครับแคปหน้าจอไว้งวดประจำวันที่16เด้อครับย้ำว่าประจำงวดวันที่16ที่จะถึงนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้นำ FC เฮานะครับ ครับ FC ท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องวิลัยให้โชคนะครับ เพื่อหาคลิปเด็ดๆดังๆมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งนะครับเบิ่งวิวแม่น้ำโขงสวยๆไปพร้อมกันนะครับ ให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งพบแต่ความสุขความเจริญ ครับสวัสดีครับ